บางคนเขาเข้าใจเขาก็ซื้อไม่ยาก
แตงมันอย่างว่าเนาะมันก็
เก็บไว้นานไม่ได้
ไม่เหมือนมะขามไง แต่มะขามมันยัง
แตงฝัด อันนั้นส่วนแตงฝัด
อ๋อนี่ทั้งหมดเลยปลูกกี่ไร่เนี่ย
ค่ะ 50ค่ะ
50 ไร่
เพราะว่าแตงเราลูกใหญ่เพราะว่ามันแตกอยู่แล้ว เนี่ยตามกรอบเนี่ย เนี่ยลูกใหญ่ๆนะ
อืม
เนี่ยมันฝาดแบบนี้แหละค่ะ เราจะไปตลาดไทยลูกทรง มันใหญ่ เขา30-40เขาก็ไปขายยากแล้วค่ะ คนรับไปขายคนกลางอ่ะ ใบมันคุ้ม
ใบมันคุ้ม
นี่ค่ะ ประมาณนี้มันต้องป้าค่ะ เดี๋ยวกำลังยุ่งนี่อยู่ ยิ่งถูกยิ่งขายยาก บางคนเขาเข้าใจเขาก็ซื้อไม่ยากซื้อไปแล้ว2 บาท 50ค่ะ 100 โลถึง200
มาช่วยกันช่วยกัน
โลแล้วก็ขาย เพราะว่าซื้อเป็นลูกเราต้องขายปลีก
เมียผัวหรือเมียพวก
น้องสาวน้องสาว
แต่ช่าง น้องสาวใช้ช่างเหรอ
ว่ารถ
ฮัลโหลมันไอ้นี่เด้อเห่าค้านะ
ก็ต้องการ
อ๋อจะไปดินเนอร์ที่ไหนวะนะ
มารับ
เอองั้นก็เลยมาดูมาเอาไปนี่จะได้
ช่วยหน่อยเด้อ นี่แหละ
แกใส่ปุ๋ยมากจัดหรอมั้ง
ใหญ่จัดก็ขายไม่ได้เวรกรรม
บางคนก็ต้องการลูกใหญ่เนาะ
จริงๆได้ยิ่งลูกยิ่ง
ตาเราเห็นลูกเยอะนะ
เนี่ยมันต้องแตงปัดประมาณนี้ เข้าใจ
ในส่วนของการปลูกแตงเนี่ยเราปลูกพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่
50 ไร่ค่ะ
ปลูกมานานหรือยัง
ปลูกมาประมาณ30 ปีแล้วค่ะ
ทำมานาน30 ปีแล้ว
ค่ะ
ปีนี้เป็นยังไงผลผลิตราคา
ปีนี้ลูกแตงได้แต่ผลผลิตไม่ได้ค่ะ
หมายถึงว่า
ผลผลิตดีแต่ว่าราคาไม่ได้ค่ะ
ราคาตก
ราคาตกแย่มากเลยค่ะ
วันนี้ประกาศขายที่ราคาโลละเท่าไหร่
2.50 บาทค่ะ
ขายได้ไหม2.50 บาทอะ
ขายแต่มันก็ขายยากนะแต่ว่าเขาก็ต่อรองเราอีก
เหลือโลละ
เขาต่อ 2 บาทค่ะ
เหลือโลละ2 บาท
ค่ะ
แล้วขายไหวไหม2 บาทเนี่ย
2 บาทก็ขายพออยู่ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ ขายยาก
แต่ว่า2 บาทนี่ก็ยังไม่ค่อยจะมีพ่อค้ามาซื้อเนาะ
ค่ะ
วันนี้อยากให้เอาใครที่อยากจะกินแตงโมแวะมาซื้อสดๆจากสวนไหม
อยากให้มาค่ะ
เนาะ
เพราะว่ามาชิมได้เลยค่ะ กินฟรี แต่ว่าเอาไปที่บ้านต้องได้ซื้อค่ะ
โอเคครับตอนนี้เดือดร้อนจริงๆวันนี้ต้องเร่งตัดให้เสร็จภายในกี่วันครับ
ค่ะ วันสองวันนี้แหละค่ะ
ลักษณะเนี้ย วันสองวันนี้ต้องเร่งตัดให้เสร็จ
ค่ะ
ถ้าเกินนี้เป็นไงแตงจะล้มหรือจะเสีย
แตงมันจะมีอาการเพราะว่าอันนี้มันเอาไว้นานไม่ได้ค่ะ
มันจะเสีย
ค่ะ
ครับครับ
อยู่ได้4 วัน 5 วันนี่แหละจ้ะ เพราะว่า
และเห็นว่ามีการกดราคาให้รับซื้อเหลือโลละบาทนี่
ค่ะ เพราะว่า แตงเนี่ยมันลูกใหญ่ พ่อค้าเขาต้องการลูกเล็กประมาณโล2 โลเขาจะต้องการไปขายลูกละ10 บาท20 บาทเพราะว่ามันกระทบกันไปหมดค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าแตงเรา ลูกตั้ง3 โลถึง4 โล
สาเหตุมาจากอะไรคาดว่า
มันโควิดนี่แหละค่ะ
โควิด
ค่ะ
ทุกปีไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นค่ะ
ปลูกมา30 ปีเนี่ยยังไงก็มีคนมาซื้อ
ค่ะ เพราะว่าเราจะหมดตามตูดเถ้าแก่เลยเถ้าแก่ขึ้นซอยหนึ่งแตงบาทก็ขึ้นซอยหนึ่งค่ะ เพราะว่าทุกปีเราจะขายอยู่ที่5
ก็เนี่ยโควิดนะ
บาท
ส่วนใหญ่ลูก พ่อค้าที่มารับซื้อ เจ้าเดิมๆติดต่อมาไหม
ส่วนมากเขาจะพาพ่อแม่ไปหาหมอบ้างอะไรบ้าง คือเขาไม่ ตลาดตายเขาก็จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ค่ะ
เขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมไม่มารับซื้อ
เพราะว่าเขาก็ไปขายยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแตงของเรามันลูกใหญ่
ขายยาก เพราะกระทบโควิดเนี่ยแล้วนะ
โควิดค่ะ